สวัสดีครับ FC เดี๋ยวเราไปดูปู่ผ่องมานะครับ นี่ เดี๋ยวไปกวนปู่หน่อย ไปกวนปู่ ปู่มาครับ ปู่มา ตัวเล็ก จ้องก่อนเลยครับ ปู่สวัสดีครับ นี่ ปู่ผ่องมาเช้าเลยนะครับ เห็นห้องน้ำป้ายังปู่
บ่ทันได้เห็น มื้อวานนี่มาอยู่ เห็นอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้แล้วเนาะ
วันเนี้ยมันสมบูรณ์ไป 80% แล้วล่ะ
เออ แม่นอยู่ดอก
รอถ้าเดินระบบน้ำนี่ก็ น้ำกับไฟก็จะใช้ได้เลย ติดตั้งสุขภัณฑ์เกือบครบแล้ว ก็เหลือแต่เดินระบบน้ำเดินอะไรให้ป้าก็เดินไฟ เป็นไงปู่ เพิ่มเติมรายละเอียด เพิ่มเติมรายละเอียดที่องค์ปู่ขึ้นเพิ่มมาอีก เนี่ยครับ
พ่นสี เมื่อวานเห็นพ่นสี
ครับ อันนี้เป็นลงสีรองพื้นก่อน
แม่น
เนี่ยมอสีรองพื้นแล้วก็จะลงสีจริงนะครับ ฮะ อ๋อ ตามไปดูครับ เข้าไปดูถึงได้เห็น โอ้โห อ๋อ พอดีไปหลงทางเลยไปถามเขา ตอนแรกว่าจะโทรหาช่างแหละ เห็นช่างไปแวบๆ อยู่
ไปหลงอยู่ไส หลงอยู่ไส
ถามหาร้านไอ้ ร้านอะไรนะ ร้านข้าวต้มที่บ้านม่วง มันไม่มี
ร้านข้าวต้ม
ไปถามผิดร้าน ไปถามผิดร้านก็เลยไปโดนร้านนี้ อ้าว ว่างั้น <laughs> เขาเลยบอกไม่มีค่ะ
<laughs>
ไม่มีข้าวต้มค่ะ มีแต่คาราโอเกะค่ะ
โอ้ หวัดดี นี่มันข้าวต้ม
เออ ยิ่งกว่าข้าวต้มไหมปู่
<laughs>
โอ้ เออ เนี่ย เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวพาช่างไปกินข้าวต้ม <laughs> กวนช่างแต่เช้าเลยนะครับ ปู่ก็มาถึงแล้วนะฮะ ก็พักผ่อนกายานะครับ นี่ครับ ขับมาตั้งแต่นู่นเลย มาเรื่อยๆ นะ ปู่ก็ได้มาเดินพักผ่อนมาอะไรเงี้ย นี่ครับ งานเช้าแต่ละทีมช่างก็แบ่งเป็นหน้าที่นะครับ นี่นะฮะ ช่างปั้น ช่างขึ้นปูน แล้วก็น้องเขาก็ลงสี นี่นะครับ ลงสีลงรายละเอียด เดี๋ยวเราไปดูงานห้องน้ำส่วนกลางนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำส่วนกลาง คุยกับช่างว่ายังไงนะครับ ปู่ก็จะกราบสักการะบูชานะครับ นะ ไปดูปู่หน่อยครับ ปู่ก็ขอพร สักการะบูชานะครับ เห็นไฟแช็กอยู่บ่ปู่ ผมจุดมื้อเช้านี่ครับ เอาตัวดีนะปู่เด้อ
โอ้ ล่มแล้ว
โอ้ จงไปลง นี่นะครับ หลังจากปู่ขอพรเสร็จนะครับ ช่วงนี้ก็ดูปู่ โอเคครับนะ เดี๋ยวเราไปชมคุยรายละเอียดกับงานช่างห้องน้ำส่วนกลางต่อนะครับ นี่ ช่างห้องน้ำ อ้าว วันนี้มาเดี่ยว
ทำธุระ
อ๋อ คนหนึ่งไปทำธุระ นี่ ช่างห้องน้ำก็มาแล้ว ตอนนี้ผมนั่งรอลุ้นเหล็ก เมื่อไหร่เหล็กจะมาไม่รู้นะครับ เข้ามาดูห้องน้ำนะ นี่นะครับ พื้นสีเทานะครับ แล้วก็ผนังเคลือบเงานะ กระเบื้องแบบเงาแวบเลย โอ้ งดงามนะครับ กระเบื้อง สุดยอด คือเข้ามานี่เย็นเลย ประมาณนี้ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ